สวัสดีค่ะ เอาไว้คนเดิมนะคะ วันนี้จะมารีวิวผลิตภัณฑ์ Color Food ของ อะโทมี่ นะคะ วิตามินซี วิตามินซีกล่องนี้นะคะ เห็นกล่องเล็กๆอย่างนี้นะ ไม่ธรรมดานะคะ มี 90 ซองเลยนะข้างใน เดี๋ยวให้ดูข้างในนะคะ ข้างในจะเป็นซองเล็กๆแบบนี้นะคะ เวลาทานเราก็ฉีกตรงรอยปักได้เลยนะคะ ฉีกแล้วก็ทานเลย แล้วก็ดื่มน้ำเปล่าตามนะคะ ข้างในนะคะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ แกะให้ดูเนาะ ในหนึ่งกล่องเนี้ยค่ะ ราคาปลีกจะอยู่ที่ 750 บาท ส่วนราคาสมาชิกอยู่ที่ 600 บาทนะคะ วิตามินซีตัวนี้เขาจะป้องกันหวัดเนาะ แล้วทำให้เราขับถ่ายดีอะค่ะ แล้วทำให้ผิวพรรณเราสดใสด้วยนะคะ เพื่อนๆคนไหนสนใจ อะโทมี่ วิตามินซีเป็นตัวเลือกให้คุณนะคะ จบการรีวิว ขอบคุณค่ะ